สวัสดีค่ะ FC ทุกคน มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพา FC มาหาคุณแม่บัวศรีค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณแม่บัวดีฝันดีคักค่ะ ฝันว่าปู่ชีปะขาวมาบอกเลข เพิ่นบ่ได้มาจักหลายเพิ่นบ่ได้มาเหิงแล้วบ่ได้มาจักเทื่อว่าซั่น เพิ่นมาหามาบอกเลข ให้ หกโตค่ะท่านผู้ชม ให้หกโตรางวัลที่ 1สิเป็นเลขตัวใดกลับไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
สวัสดีเลยที่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่บัว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวจัง
ครับแม่บัวครับอันฝันว่าจังไดแน่ครับ ยินข่าวว่าฝันแล้วบ่าวแอมยินแล้ว
เมื่อคืนนี่บ่
ครับ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ไปถ่ายคลิปกับพวกหมู่เจ้าล่ะ
โอ
ขึ้นรถพ่อเทืองไป
้ ครับ
ไปหาคน
ห้าคนครับผม
แม่นหาคน
ครับ
แล้วก็ไปฮอดกลางทาง ไปเห็นน้องชายน้องชายควักรถพี่อ้ายพี่อ้ายจอดเพิ่นว่า
อืม ครับ
จอดหยังล่ะ อันไปเอาเลขอยู่ในวัดพุ่นน่ะวัดเทพเด้อคนหลายหลายว่าซั่น้
โอ ครับ
คนเต็มวัดอยู่ว่าซั่นไปเอาเพิ่นอ้อกเลขอยู่หั่นว่าซั่น
โอ ครับ
ไปก็ไปกับแม่เจ้าไปกับอันนี้ล่ะ
ครับ
เจ้าก็เลยว่าบ่าวแอมเลยว่า มีไปเอาขันหามาแน่ว่าซั่น
โอ้
ไปเอาขันหามากับเทียนเก้าดอกเด้อเพิ่นว่า
ครับเออ
ขันหากับเทียนเก้าดอกเพิ่นว่า
ครับ
มันเพิ่นก็ อัน บ่าวแอมก็ยกขันแม่นบ่ล่ะยก
ครับ
มุ่นขึ้น จังซี่นะหมุนหมุนหมุน
โอ้หมุนหมุนวงกลมๆเออเป็นแนวไหนครับ <laughs> อีกแนวไหนนะครับ
แม่น คือสิเอาเลขนี่หมุนบัดนี้ บัดนี้ แม่บัวก็เลย นั่งไปข้างๆแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไปถามเบิ่งเลข อัน ไปถามเบิ่งเลข มันก้มไปเพิ่นแม่นปู่ผ้าขาว ปู่ผมยาวนั่น
ปูปูโอ้ปูผาขาวผมยาวๆบ่ครับ
แม่น
ครับครับครับ
มึงซ้อมมึงหยังอีเก้เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยก็มาเอาสู่เอาลาบกับปู่นี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
มึงแนมหน้ากูเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
อืม
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อเดะมีฝันเห็นเมื่อคืน
ครับ โอ้กำลังฝันเห็น
แม่น
บ่เคยฝันมาดนแล้วเนาะครับเนาะ
บ่เคยไปหาเพิ่นโดนแล้ว ปีกว่า2ปีแล้วล่ะบ่ได้ไปหาเพิ่นนี่
โอ้ครับชื่อเพิ่นชื่อปู่ผาขาวบ่ครับ
ปู่ผ้าขาวปู่ผมยาวนะอยู่เพิ่นอยู่อุดร
อืม โอ้จังหวัดอุดรธานี
แม่นเคยไปเอาเลขกับเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ครับครับ
อยากได้โชคได้ลาภมึงก็ไปเบิ่งเอาติล่ะว่าซั่น ก็เลยว่าไปเอาอยู่เบิ่งเอาอยู่ไสล่ะปู่เพิ่นน่ะ
ครับ
นั่นเด้ควายดอนนั่น
อ้อ
ควายดอน
ฮ้วยสร้างว่า <chuckles>
ควายดอนหรือควายหยังเพิ่นเอิ้นควายเผือกเนาะ
เออควายดอนนั่นล่ะครับ
ควายดอน
ควายแม่นแม่บัวแม่นแม่นแม่น
ควายดอนเพิ่นเลยว่า ไปเบิ่งเอานั่นอยู่ควายดอนนั่นเพิ่นว่า
ครับ
ไปเบิ่งเอาอยู่ไสล่ะปู่น่ะย่างไปเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ไปเบิ่งมันก็เห็นเลขนะ
ครับ
เลขมันสิมี539 619
539 619
แม่น
เป็นเขียนต่อกันนึกเป็นบรรทัด
อยู่โตควายดอนเลย อยู่โตกลางโตแม่นเลี้ยงไปเลี้ยงแต่หัวมันมาหาก้นมันพี้ล่ะ
เรียงกันเลย อื
หาหางมันนี่นะ
ม ครับครับครับ
ควายดอน
ครับโอ้ ก็ลองอ่ะเว้าต่อครับ
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นเลยว่า เบิ่งเลขแล้วก็พากันไปกินข้าวกินน้ำ
ครับ
กินข้าวกินให้มันอิ่มเด้อเพิ่นว่า
ครับ
กินมันอิ่มแล้วจึงพากันไปต่อเพิ่นว่า
ครับ
ก็ไปกินเบิดทั้งห้าคนล่ะ
ครับ
มีบ่าวแอมมี ไอ้มีพ่อเทือง
ครับ
มีแม่บัวมีน้องไอ้
ครับครับ
กินแล้วก็พากันขึ้นไป
โอ้
ขึ้นไป ก็สิกินน้ำพอดีพอดี
ครับ
พอดีพอดีหูเมื่อนั่นล่ะ
โอ้เสด็จเมื่อขึ้นเลย
แม่น
อันบาดนี้ที่เป็นวงกลมๆนี่มันสิเป็นเลขหยังแม่บัว ยกขันเป็นวงกลมๆนี่
น้องไอ้เพิ่นตีเป็น59
ที่เป็น59
แม่นมันเป็นปัญหาเพิ่นให้
ขันหา ขันหา
ปัญหาเลยเนาะ
แม่น
อืม
น้องไอ้มันตี
แต่ยกขึ้นวงไปวงมา
ยก
แม่น
ศูนย์ก็สิเป็นศูนย์บ่ขันหาก็หาอยู่แล้ว
ขันหาเด้ เก้า
เทียนเก้าดอก
เทียนเก้าดอก
เป็นเก่าดอกก็59เนาะแม่บัว
แม่น
แม่น
590ก็ได้บ่จักคือ
แม่นบ่จ้ะ
วงกลมเนาะ
เออวงกลมวงกลม
เพราะว่า
แม่น
มันก็ ยกผู้ขันเพิ่นก็หมุนแม่นบ่ล่ะ
แม่นหมุนเป็น
ครับแม่น
หมุน
วงกลม
<laughs> หมุนเป็นวงกลมก็ได้
บัดแม่บัวก็ไปส่องเบิ่ง
ครับ
ส่องเบิ่งเพิ่นแม่นไปเห็นหน้าปู่ปู่เพิ่นเลยว่า
อืม
มึงส่องมึงหยังอีเก้เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเคยเอิ้นแม่บัวตั้งแต่อีเก้นั่นนะ
โอ้เคยเอิ้นอีเก
แม่นอีเก้
ครับ
มึงแนมมึงหยังโอ้มาขอโชคขอลาภกับปู่นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่องมีสามดาวกับสรุปตัวเลข คุณแม่บัวศรีให้ท่านผู้ชมฟังด้วยค่ะเด้อ539 619 539 619 59ลองไว้พิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยๆ ต้อนรับปีใหม่ค่ะ